ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสาวลักษณ์พาเที่ยวนะคะ คุณผู้ชม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ม่อนแจ่มค่ะ ที่ม่อนแจ่มมีอะไรสวยๆงามๆข้างในเยอะมากเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ตามเข้ามาดูข้างในเลยนะคะ
เคป เคปกูส เคปกูสเบอร์รี่ เป็นแบบนี้ยาย
อันเนี้ย ไส้กรอกอ่ะ
สตรอเบอรี่นะยาย
ขณะที่ดิฉันขึ้น มาข้างบนนะคะ มันมีความชันมากเลย ก็รู้สึกเหนื่อยพอสมควรค่ะ แต่พอมาเห็นสาวสวยๆแต่งตัวเป็นชาวดอยนะคะ ไม่ทราบว่าดอยที่ไหนคะอยู่จังหวัดไหนคะเนี่ย
อยู่นนทบุรี
อยู่นนทบุรีหมดเลยเหรอคะ เนี่ยคนนนทบุรีพอมาแต่งตัวเป็นสาวดอย สวยมากเลยนะคะเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมอยากมาแต่งตัวแบบนี้ไปซื้อแบบนี้ที่ไหนคะ ซื้อเสื้อผ้าอย่างนี้ได้ที่ไหนคะ
ร้านข้างหลัง
อันนี้นะคะพอดีเราเห็นเขามีตะกร้าอยู่ข้างในนะคะ อันนี้ตะกร้านี่เช่าด้วยไหมคะเนี่ย เขาให้มายืมเหรออ๋ออันนี้เอาใส่แล้วลองเดินดูนะคะ แล้วชุดพวกนี้เช่ามาจากข้างบนเหรอคะ ชุดละเท่าไหร่คะ
ชุดละห้าสิบบาท
อ๋อชุดละห้าสิบบาทคุณผู้ชมไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยค่ะ เอาแต่ตัวมากับหัวใจนะคะ แล้วก็มาเช่าที่นี่ได้เลย แล้วจะสวยๆเหมือนน้องสวยๆทั้งห้าคนนะคะ บ๊ายบาย คุณผู้ชมคะ ถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ม่อนแจ่มนะคะ เขาจะมีอาหารการกินขายแล้วก็จะมีผลไม้ขายบ้าง พืชผักสวนครัวบ้าง แล้วก็มีชุดทางเหนือค่ะ ชาวเขาใช่ไหมคะ
ค่ะเจ้าเขาเผ่ามงค่ะ
อันนี้เป็นชุดของชาวเขาเผ่ามง
ค่ะ
อันนี้ชุดเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้จะอยู่ที่พันห้าเองค่ะ
อ๋อพันห้า
ค่ะ
โอ้แล้วของเด็กอ่ะ
อันนี้ก็เป็นชุดเด็กดอยค่ะ ชุดน้องไม้นะคะ
อ๋อ
จะอยู่ที่ร้อยแปดสิบ
นี่ก็พันห้าเหมือนกันเหรอคะ
แต่ถ้าเป็นข้างล่างนี่จะอยู่ที่สองพันสองนะคะใช่
เนี่ย
ดูข้างล่างนี่รู้เลย
คุณผู้ชมดูนะคะเนี่ย ชาวเขาเผ่าม้งใช่ไหมคะ
ถ้าคนที่สาย ค่ะ
ชาวเขาเผ่าม้งมาทำทีหนึ่งเป็นเดือนเลยเนี่ย
ถ้าคนที่สายตาไม่ดีนี่ทำไม่ได้เลยนะคะ
เหรอคะแล้วอย่างนี้นะคะเนี่ยเหมือนกันใช่ไหมคะเอามาปักเป็นเดือนเหมือนกันใช่ไหมคะคุณผู้ชมเวลามาเที่ยวนะคะ
เหมือนกันเลยค่ะ ใช่ค่ะเป็นเดือนเลย
ก็ลองแวะมาดูนะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมหลายๆร้านนะคะ
อันนี้ก็สวยมากเลยนะคะ ตัวยาว ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะเรามาเจอ ขนมที่จะขึ้นไปที่ม่อนแจ่มนะคะ ตรงเนี้ยเรียกขนมอะไรน้อง
ขนมมันจะเนาะหมูข้าวปุ๊กข้าวปุ๊กค่ะ
ข้าวปุ๊กมันเป็นยังไงข้าวปุ๊กข้าว
เป็นข้าวอย่างเดียวค่ะ
แล้วแล้วสุกหรือยัง
อย่างสุกแล้วค่ะจะต้องมาเยี่ยมให้หอมๆค่ะ
ขายชิ้นเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทแต่ว่าอันที่ทำเสร็จแล้วไม่มี
ค่ะต้องกินแบบร้อนๆถึงจะอร่อย
อ๋อพอดีเขาไม่มีนะอันที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วแต่นึกภาพเอานะคะเนี่ย ย่างเสร็จแล้ว ก็แปลกดีนะคะที่นี่เรียกว่าข้าวปุ๊กข้าวปุ๊กพิซซ่าดอย ปิ้ง ชิ้นหนึ่งยี่สิบบาทเองค่ะ ตอนนี้นะคะ ร้านนี้ที่มีให้เช่าชุดละห้าสิบบาทกำลังจะแต่งตัวให้ดิฉันลองใส่ชุด โชว์คุณผู้ชมนะคะว่าใส่ออกมาแล้วน่าจะเหมือนชาวดอยไหมคะ คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมขึ้นมาที่ดอยอันนี้เรียกว่าไงคะดอยม่อนแจ่ม
ม่อนเจนค่ะ
อ๋อถ้าถ้าคุณผู้ชมขึ้นมาที่ม่อนแจ่มนะคะอยู่ติดกับอะไรนะภูเก็บตะวันค่ะ
เกตตะวัน
อ๋อที่นี่จะเป็นสถานที่ให้เราเช่าชุดชาวม้งนะคะ ชุดหนึ่งห้าสิบบาทจะได้สวยเหมือนที่ดิฉันใส่อยู่เลยแล้วก็ สามารถเอาไปถ่ายหลายๆจุด
บริเวณม่อนเจนได้หมดเลยค่ะ
ในบริเวณม่อนแจ่มได้หมดเลยนะคะคุณผู้ชมสวยงามมากเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านนี้นะคะเจ้าของใจดีมากเลยนะคะเนี่ย แม่เป็นไงคะดูดีไหมคะสวยเนาะเออแม่ก็ดูแปลก ขอบคุณนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเรามาเจอนักท่องเที่ยวมาจากจังหวัดอะไรนะคะ
สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามค่ะเนี่ย แต่งตัวออกมาแล้ว เป็นชาวม้งเลยแจ่มเลยเนาะใช่ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูห้องพักที่เรามาพักนะคะ ตอนที่เราพักนะคะ ตกคืนหนึ่งประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่นอน อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า จะมีหมอนข้าง แล้วก็จะมีผ้าห่มเสริมให้อีกนะคะ เผื่ออากาศหนาวมาก <laughs> มีพัดลมด้วย แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง ตรงนี้เป็นส่วนของห้องน้ำนะคะ นี่คือห้องน้ำตอนนี้นะคะคุณผู้ชม เราจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเจ้าของม่อนดอยปงไคร้นะคะ นี่คือคุณอังคณาเป็นเจ้าของ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของสวยนะคะเนี่ย ใจดีด้วย
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ ที่นี่นะคะมีห้องทั้งหมดกี่ห้องคะ
มี
ห้องพัก
สี่หลังกับอีกสี่ห้องค่ะ รวมเป็นแปดค่ะ
อ๋อ เป็นแปดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดลูกค้า ลูกค้าผิดหวังจากม่อนอื่นนะคะ ที่นี่มีที่รองรับ เพราะดิฉันก็จะไปที่อื่น ก็มา มาตรงนี้ก็คือไม่ผิดหวัง ไม่งั้นทริปนี้คงไม่ได้มาแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็มาเจอน้องพันธุ์คนสวยนะคะ ที่เราติดต่อมาค่ะ ค่ะ แต่พอมาเห็นตัวจริงโอ้สวยมากเลย แล้วก็ค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่ามาที่นี่ก็อบอุ่นดีนะคะ แล้วก็น้องพันธุ์เขาจะดูแลเป็นอย่างดีเลย จะโทรคุยกันโทรหากันอยู่เรื่อยเลยว่าเราจะมาอะไรเนี่ยคอยถามไถ่แล้วคุณผู้ชมคะ ถ้าคุณผู้ชมจะมาเนี่ย ถ้าจะขึ้นมาตรงนี้ค่ะใช้ True Move จะใช้ได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ เอ ไอ เอส ค่ะ ก็ได้มา adventure ด้วยได้มาเที่ยว ตอนนี้ก็อากาศหนาวพอสมควรเลยนะคะ เห็นว่าพอดึกๆ หรือเช้ามืดจะ สิบสาม หรือ สิบสี่ องศาที่ดิฉันเช็คมานะคะ คุณผู้ชม ถ้าหากว่าดูคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วสนใจที่จะมาเที่ยวเจ้าของคุณอังคณาก็ใจดี แล้วก็น้องพันธุ์ก็บริการดีในเรื่องดูแลผู้มาติดต่อนะคะคุณคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วติดต่อมาที่นี่ได้เลย
ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชม มา มาทานหมูกระทะมาพักนะคะ ที่ ม่อนดอยปงไคร้นะคะ อากาศตอนนี้เย็นพอสมควรเลยค่ะ ประมาณ สิบเก้า องศา แต่ว่า วันนี้น่าจะ สิบสาม หรือ สิบสี่ เท่าที่ดิฉันดูอุณหภูมิมานะ เดี๋ยวจะลองกินหมูกระทะดูนะคะคุณผู้ชม อืม อร่อยค่ะ อร่อยไหมคะแม่ คุณผู้ชมถ้าพลาดจากจะจากการจอง ที่ม่อนแจ่มนะคะ ที่นี่อยู่อยู่ใกล้ม่อนแจ่มมากเลยนะคะ ประมาณสิบกว่ากิโล ถ้าดิฉันคำนวณไม่ผิดนะคะ ใกล้มาก เราไปเที่ยวม่อนแจ่มเสร็จแล้วเราก็ขับรถมาที่นี่มาพักเลยนะคะ เพราะว่าใกล้กันมาก คุณผู้ชมลองมาเที่ยวดูนะคะ ที่นี่สวยงามมากๆ แต่ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามันเป็นเขาที่สูงชันในบางจุด แล้วก็เลี้ยวรถคดเคี้ยวบ้าง เดี๋ยวลงเขา เดี๋ยวขึ้นเขา แต่พอขึ้นมาถึงม่อนแจ่ม ขึ้นมาถึงที่พักแห่งนี้นะคะ ก็เลยทำให้เรารู้สึกหายเหนื่อยเลยค่ะ เพราะเห็นบรรยากาศสวยๆงามๆ อากาศที่หนาวเย็นนะคะ ซึ่งเรารอมานานแล้วนะคะ เพราะเราไปต่างประเทศไม่ได้เลยช่วงนี้ค่ะ เรามาสัมผัสอากาศหนาวเย็นที่นี่ได้เลย ตอนนี้เรามา รับประทานอาหารเช้าที่นี่เขาจะเลี้ยงเป็นข้าวต้มนะคะ แล้วก็มีกาแฟโอวัลตินมั้ง อยู่ตรงนี้ค่ะ ข้าวต้มอร่อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม อร่อยไหมคะแม่
อร่อยค่ะ
อันนี้นะคุณผู้ชม คุณอังคณาที่เป็นเจ้าของ อะไรนะคะม่อนม่อนดอยปงไคร้แห่งนี้นะคะ ได้มอบอะโวคาโดของฝากเพื่อให้เราไปลองทานนะคะ ยังไม่เคยทานเลยค่ะ จะทานเป็นก็คราวนี้แหละค่ะ บริเวณไร่สตรอเบอรี่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม คุณอังคณาที่เป็นเจ้าของที่นี่นะคะบอกว่า ตรงนี้ค่ะสตรอเบอรี่เนี่ยจะจะงามงดงามประมาณเดือนมกรานะคะแล้วก็คุณผู้ชมที่มาเที่ยวช่วงเดือนมกรานะคะ คุณอังคณาจะให้นักท่องเที่ยวที่มาพักที่นี่ได้มาชิมสตรอเบอรี่นะคะลูกใหญ่ด้วยนะคะเช้าวันนี้นะคะที่ม่อนดอยปงไคร้ค่ะของ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อุณหภูมิประมาณสิบหกองศาเซลเซียสนะคะตอนที่เราดูอุณหภูมิมาเนี่ย สิบสามถึงสิบสี่ แต่พอเอาเข้าจริงๆก็อุณหภูมิประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมถ้าจะมาเที่ยวที่นี่นะคะอยากให้เอา เสื้อผ้าอะไรมาให้พร้อมเลยนะคะเพราะว่าอากาศเย็นมากๆ เราจะได้เที่ยวแบบมีความสุขนะคะถ้าเรามีเสื้อผ้าพร้อมนะคะก็มาถึงตอนท้ายรายการแล้วนะคะ เช้านี้อากาศดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมมาสัมผัสที่นี่เลยนะคะและถ้าหากไม่อยากพลาด คลิป อากาศเย็นๆแบบนี้นะคะแล้วก็ อะไรที่สวยๆงามๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวยไหมคะแม่สวยค่ะสวยค่ะหนาวไหมหนาวค่ะหนาวค่ะ